ศิษย์พี่ของข้าจะมั่นคงเกินไปแล้วตอนที่สามร้อยสามสิบห้าไปสู่สวรรค์หนึ่ง ฟาบาทองค์เง็กเซียนทรงมาทำอะไรที่นี่ เมื่อมองดูร่างจำแลงขององค์เง็กเซียนขี่เมฆบินไปบนท้องฟ้าหลี่ฉางโซ่ก็เต็มไปด้วยความสงสัยในใจ ในช่วงสองวันที่ผ่านมานี้เขาทำอะไรกับองค์เง็กเซียนบ้าง เขาไปซื้อของพูดคุยพูดคุยกันทุกเรื่องไปเรื่อยๆอย่างไม่รู้จบเที่ยวเขาล่องน้ำและควบขี่อาชาไปรอบๆกับเขา เขาศิษย์น้อยเซียนขนคนใหม่สำนักตู้เซียนกุนซือกองทัพของเผ่ามังกรเทพแห่งท้องทะเลทักษิณปรมาจารย์เต่าน้อยแห่งสำนักบำเพ็ญเต่าหยินเป็นสหายคู่หูกับบุรุษผู้หนึ่งมาสองวันแล้ว นี่ หรือว่าก่อนที่เขาจะได้รับตำแหน่งในศาลสวรรค์อย่างเป็นทางการศาลสวรรค์จะมีการประเมินขั้นสุดท้ายคือการออกเดินทางติดตามองค์เง็กเซียนไปเที่ยวชมภูเขาแม่น้ำในช่วงเวลาเหล่านี้มีพฤติกรรมที่ทำให้สับสนมากเกินไปจริงๆสามปีต่อมาหลี่ฉางโซ่ครุ่นคิดสักพักแล้วเริ่มพิจารณาเรื่องนี้อย่างรอบคอบ นั่นเป็นข้อมูลที่มีค่าเพียงอย่างเดียวที่จักรพรรดิหยกมอบให้เขาหลังจากตรวจสอบเขาในครั้งนี้ อีกสามปีต่อมาจะมีการออกพระราชโองการซึ่งเร็วกว่าที่เขาคาดคิดไว้ก่อนหน้านี้มาก ก่อนหน้านี้พวกเขาไม่ได้บอกหรือว่าต้องใช้เวลาร้อยถึงสองร้อยปีในการออกพระราชโองการหรือว่าพวกเขากระตุ้นให้เต่าสวรรค์เร่งการส่งถ่ายข้อมูลและจัดเตรียมไว้ก่อนล่วงหน้าให้เขา อย่างไรก็ตามในเวลานี้ย่อมเป็นการดีที่จะให้ศาลสวรรค์เข้ามาแทรกแซงในเรื่องเผ่ามังกรอย่างเป็นทางการ แผนเล็กๆที่เขาทำเอาไว้เมื่อหลายสิบปีก่อนก็มีประโยชน์ล่วงหน้าเช่นกันหลี่ฉางโซ่รอสักพักหนึ่งยุงที่ซ่อนตัวอยู่ไกลออกไปก็บินเข้ามาอย่างระมัดระวังและร่อนลงบนไหล่ของหลี่ฉางโซ่ นายท่านเจ้าการร่างจำแลงแห่งบุญเมื่อครู่นี้คือ อย่าถามถึงบางอย่างและบางคนให้มากเมื่อถึงเวลาแล้วเจ้าก็จะรู้ข้าจะบอกเจ้าเองหลี่ฉางโซ่กล่าวอย่างอบอุ่นแล้วทันใดนั้นผู้บำเพ็ญเหวินจิงก็ได้รับคำตอบทันที ผู้บำเพ็ญเหวินจิงกล่าวอย่างตรงไปตรงมาเป็นลูกน้องของคุณที่ช่างพูดเจ้านายของฉันวังมังกรทะเลตะวันตกจะส่งลูกชายมังกรและสาวมังกรสามสิบหกคนไปสักการะทั้งสามนิกายและครึ่งหนึ่งจะบูชานิกายหกคน ผู้บำเพ็ญเหวินจิงกล่าวตามตรงว่าเป็นความผิดของผู้น้อยที่สอดรู้ไปเองเจ้ากะนายท่านวังมังกรทะเลประจิมกำลังจะส่งบุตรหลานมังกรจำนวนสามสิบหกคนไปกราบขอเป็นศิษย์ที่ทั้งสามสำนักบำเพ็ญเต๋าครึ่งหนึ่งของผู้ที่จะไปเข้าร่วมในหกกลุ่มของสำนักบำเพ็ญเต๋าหยินนี่เป็นแผนของสำนักบำเพ็ญประจิมที่วิญญาณดุร้ายนามจินฉานซึ่งมีฐานะพอๆกับข้าได้กล่าวถึง บุตรหลานมังกรเหล่านี้จะถูกสำนักบำเพ็ญประจิมควบคุมเอาไว้เพื่อหาโอกาสที่จะสร้างความขุ่นเคืองให้ทั้งสามสำนักบำเพ็ญเต๋าเพื่อให้เผ่ามังกรตกอยู่ในสถานการณ์ที่โดดเดี่ยวและอับจนหนทาง อืมหลี่ฉางโซ่พยักหน้าช้าๆแล้วกล่าวว่าขอโทษที่ทำให้เจ้าต้องลำบาก นี่คือสิ่งที่ผู้น้อยทำได้เจ้ากะเช่นนั้นผู้น้อยขออำลา ทันใดนั้นยุงเลือดก็กลายเป็นเมฆสีเลือดแล้วค่อยๆหายไป จากนั้นหลี่ฉางโซ่ซัดเพลิงสมาธิแท้เพิ่มเข้าไปอีกเพื่อแผดเผาหมู่เมฆหมอกนี้ให้หมดสิ้นซากไร้ร่องรอย ดูเหมือนว่าผู้บำเพ็ญเหวินจริงจะเปลี่ยนไปมาก ไฉนจึงง่ายเช่นนี้ ดังคำกล่าวที่ว่าแม่น้ำขุนเขานั้นเปลี่ยนแปลงง่ายแต่นิสัยผู้คนล้วนเปลี่ยนได้ยากและผู้บำเพ็ญเหวินจริงที่อยู่ตรงหน้าเขาในเวลานี้ก็กำลังแสดงท่าทีในสิ่งที่เขาต้องการให้นางแสดงออกมาเท่านั้นหลี่ฉางโซ่ย่อมไม่มีวันเชื่อว่าวิญญาณที่ชั่วร้ายเช่นนางจะกลายเป็นคนใจดีหลังจากที่ได้รับการฝึกฝนจนประสบความสำเร็จเพียงเล็กน้อย หลังจากตรวจสอบทั่ววิหารเทพทะเลมาสักพักแล้วตุ๊กตากระดาษจำลองมนุษย์ก็กลับมาที่ลานตุ๊กตากระดาษใต้ดินเงียบๆและนั่งลงข้างต้นเสียงสื่อ เชิงเขาหลิงซานในถ้ำยุง ผู้บำเพ็ญเหวินจิงนั่งขัดสมาธิอยู่บนเตียงค่อยๆลืมดวงตาดุจหงส์ที่เรียวยาวอย่างช้าๆดวงตาของนางฉายแววสงสัยออกมาเล็กน้อย ยามนี้หากนางเดาได้ถูกต้องร่างจำแลงที่มาจากบุญเกือบทั้งหมดนั้นน่าจะเป็นร่างจำแลงขององค์เง็กเซียนจักรพรรดิหยกห้าวเทียนบุตรแห่งบรรพาจารย์เต๋าซึ่งเป็นรุ่นเดียวกับจอมปราชญ์เทพ องค์เง็กเซียนสำนักบำเพ็ญเต๋าหยินเทพแห่งท้องทะเล ผลประโยชน์ที่เทพแห่งท้องทะเลกล่าวชี้แนะให้นางในครั้งแรกที่นางได้สัมผัสกับเทพแห่งท้องทะเลทักษิณบัดนี้ได้ปรากฏต่อหน้าขึ้นต่อหน้านางแล้ว บรรดาสำนักบำเพ็ญใหญ่ต่างไม่ลงรอยกันเกิดความวุ่นวายจนยากที่จะควบคุมและในยามนี้ผู้บำเพ็ญเหวินจิงก็ค่อยๆเข้าใจสถานการณ์ทีละน้อยแล้ว เฮ้อ ข้าจะติดตามท่านสักสองสามปีแล้วดูว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นหลังจากนี้ อย่างไรก็ตามสิ่งที่ชายผู้นี้กล่าวถึงก่อนหน้านี้ก็สมเหตุผล การแสวงหาของข้า หลายปีมานี้ข้ากำลังมองหาอะไร ดวงตาของผู้บำเพ็ญเหวินจิงค่อยๆว่างเปล่าและฉายแววสับสนนางค่อยๆขยับจากท่านั่งสมาธิมาเป็นนอนตะแคงแล้วค่อยๆขดตัวขึ้นอีกครั้ง ถ้ำนี้โล่งไปหน่อยได้ยินเพียงเสียงน้ำหยดสะท้อนดังกังวานเบาๆโชคดีที่ในเวลานั้นหลี่ฉางโซ่ถามคำถามเล็กๆสองสามข้อหากเขาถามคำถามสุดท้ายสามข้อข้าเป็นใครมาจากที่ใดและจะไปที่ใด ผลที่ตามมาย่อมไม่อาจจินตนาการได้ ร่างจำแลงขององค์เง็กเซียนออกจากเมืองอันสุยวิญญาณทั้งร่างของเขาก็เต็มไปด้วยพละกำลังและรู้สึกสุขสบายสุดๆความจริงแล้วมันน่าสนใจอย่างยิ่งที่ได้ไปเที่ยวลาดตระเวนตรวจสอบเรื่องทั่วไปในโลกมนุษย์กับฉางเกิงผู้ใต้บัญชาของข้า องค์เง็กเซียนหัวเราะเบาๆและไม่รีบกลับศาลสวรรค์แต่ขับเคลื่อนเมฆไปทางตะวันออกเฉียงเหนือแล้วใช้สัมผัสเซียนรับรู้เฝ้าสังเกตดูชีวิตมนุษย์เบื้องล่าง เมื่อใคร่ครวญถ้วนทีแล้วก็ดูเหมือนว่าทุกประโยคของขุนนางฉางเกิงจะสมเหตุสมผลไม่เผยความชัดเจนใดๆแต่กระตุ้นให้คนได้คิดน่าทึ่งน่าทึ่งจริงๆขุนนางฉางเกิงเรียนรู้ที่จะทำตัวเช่นนี้มาได้อย่างไรกันหรือเป็นวิถีชีวิตในโลกมนุษย์ หากเป็นไปได้ข้าจะให้เหล่าเซียนและเทพแห่งสารสวรรค์ได้เรียนรู้ทักษะนี้เช่นนั้นแล้วข้าองค์เง็กเซียนย่อมจะไม่เบื่ออย่างแน่นอน ขณะที่ผ่านโลกมนุษย์ไปตลอดทางองค์เง็กเซียนก็สัมผัสได้ถึงบางอย่างและเห็นวิธีการฝึกฝน ในเวลานี้วิถีนี้ยังคงคลุมเครืออยู่เล็กน้อยโดยไม่เผยร่องรอยที่แท้จริงและองค์เง็กเซียนก็เข้าใจเพียงบางส่วนเท่านั้นยังไม่อาจเข้าใจได้ถูกต้องทั้งหมด หรือว่าข้ายังมีโอกาสอยู่ในโลกมนุษย์ ร่างจำแลงขององค์เง็กเซียนเลิกคิ้วขึ้นแต่เขาไม่ได้คิดอะไรมากขณะขับขี่เมฆขึ้นไปบนท้องฟ้า เป็นธรรมดาที่องค์เง็กเซียนย่อมเข้าใจว่าเขาถูกเต๋าสวรรค์ยับยั้งจนไม่อาจเข้าสู่ขอบเขตจอมปราชญ์ได้อย่างแน่นอน และยิ่งไปกว่านั้นเขาได้รับการคุ้มครองจากเต๋าสวรรค์ซึ่งจะไม่มีผู้ใดที่อยู่ในขอบเขตได้กว่าจอมปราชญ์จะสามารถทำร้ายเขาได้ แทนที่จะใช้เวลาและความทุ่มเทไปกับฝึกบำเพ็ญจึงย่อมเป็นการดีกว่าที่จะทุ่มเทไปกับการจัดการสามอาจักร ระหว่างทางเขาเคลื่อนไหวอย่างไร้ตัวตนและมีเมฆหมอกปกคลุม เมื่อร่างจำแลงขององค์เง็กเซียนกลับสู่ศาลสวรรค์เขามาอยู่ที่ชายแดนเชื่อมต่อของดินแดนเทวบูรพาและดินแดนเทวทักษิณ ดังนั้นจึงเป็นธรรมดาที่เขาจะไปที่ประตูสวรรค์บูรพา นอกจากนี้พร้อมกันนั้นเขายังสามารถทดสอบแม่ทัพสวรรค์ผู้พิทักษ์ประตูสวรรค์บูรพาได้อีกด้วย เมื่อร่างจำแลงขององค์เง็กเซียนบินเข้าไปใกล้บริเวณประตูสวรรค์บูรพาเขาก็อดจะขมวดคิ้วเล็กน้อยไม่ได้ที่ด้านนอกประตูบูรพาที่ยิ่งใหญ่แห่งศาลสวรรค์เหตุใดกันมีคนกำลังนอนลงบนพื้น ขณะนี้มีร่างหนึ่งกำลังนอนอยู่บนวิถีเมฆตรงหน้าประตูบูรพาดูราวกับว่าเขาจะกรนเสียงดังขณะหลับสินทันในขณะที่เหล่าแม่ทัพสวนสองสามคนที่กำลังเฝ้าประตูต่างก็ขมวดคิ้วและเหล่าทหารสวรรค์ก็กัดฟัน และไม่ไกลจากประตูแห่งศาลสวรรค์ก็ชายชราสองสามคนคนนั่งยองๆอยู่หลังก้อนเมฆสีขาวพวกเขาล้วนปิดหน้าเห็นได้ชัดว่าพวกเขาอับอายจนไม่อยากพบหน้าผู้ใดเลย นักพรตเต๋าหนุ่มที่กำลังนอนอยู่ที่นั่นครองฐานพลังเซียนเทียนและหนึ่งในบรรดาชายชราที่ซ่อนตัวอยู่ไกลๆนั้นคือ ปรมาจารย์เจียน นี่เป็นการต่อสู้เยี่ยงใดกัน ร่างจำแลงขององค์เง็กเซียนขมวดคิ้วแล้วก้าวออกไปข้างหน้าจนถึงประตูบุรพาแห่งศาลสวรรค์ ในขณะนั้นเซียนเทียนหนุ่มที่นอนอยู่บนพื้นก็ลืมตาขึ้นและเหลือบมองไปที่ร่างจำแลงขององค์เง็กเซียน พี่หวาท่านเพิ่งกลับมาจากข้างนอกหรือ แม่ทัพสวรรค์ทักทายเขาและฝืนยิ้มออกมาบนใบหน้าใช่ข้าออกไปจัดการเรื่องส่วนตัวบางอย่างร่างจำแลงขององค์เง็กเซียนเอ่ยถามว่าเกิดอันใดขึ้น ศิษย์พี่ของข้าจะมั่นคงเกินไปแล้วตอนที่สามร้อยสามสิบหกไปสู่สวรรค์สอง เฮ้อย่าพูดถึงเลย แม่ทัพสวรรค์ถอนหายใจแล้วกล่าวว่าชายข้างนอกผู้นี้เป็นคนลุ่มหลงในความรักเพราะเขาได้เห็นเทพธิดาแห่งสยบในศาลสวรรค์ของเราแล้วตกหลุมรักจึงต้องมาขอเข้ารวมกับศาลสวรรค์พอเหล่าพี่น้องไม่ยอมให้เข้าเขาก็เลยนอนลงที่นี่แล้วทำตัวไร้ยางอาย ร่างจำแลงขององค์เง็กเซียนพลันรู้สึกขบขันเช่นกันแล้วเขาสนใจเทพธิดาคนใดอยู่หรือ แม่ทัพสวรรค์กล่าวผ่านการส่งข้อความเสียงไปว่าเป็นเทพธิดาจ้างเติงที่รับใช้เบื้องหน้าหวังหมู่เหนียงเหนียงหนึ่งในช่วงร้อยปีที่ผ่านมามีเพียงเทพธิดาผู้นี้เท่านั้นที่เข้าออกผ่านประตูบุรพา องค์เง็กเซียนพยักหน้าเบาๆและกล่าวว่าแล้วใหญ่ไม่ไล่เขาออกไปเล่า นี่แม่ทัพสวรรค์ฝืนยิ้มขมขื่นและกล่าวว่าเมื่อหมื่นปีก่อนมีคำสั่งจากหอธงหมิงว่าหากมีผู้ใดอยากเข้าเป็นทหารในศาลสวรรค์ให้นำคนผู้นี้ไปที่หอทหารเพื่อพิจารณาทดสอบขอรับ ดังนั้นตามระเบียบก็คือเราควรปล่อยให้เขาเข้าไป แต่เขามีแรงจูงใจไม่บริสุทธิ์และเราก็ไม่รู้ที่มาของเขาเมื่อเป็นเช่นนี้เราจึงไม่แน่ใจว่าจะไล่หรือปล่อยเขาไปดี ร่างจำแลงขององค์เง็กเซียนครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วยิ้ม เรื่องนี้จัดการได้ไม่ยากเจ้าพาเขาไปที่หอทหารเพื่อทดสอบก่อนแล้วค่อยปล่อยให้เขาเป็นทหารสวรรค์หรือแม่ทัพสวรรค์จากนั้นเขาจะต้องปฏิบัติตามกฎแห่งสวรรค์ หากเขากล้าล่วงเกินเทพธิดาแห่งสยบเจ้าก็ทำลายฐานพลังของเขาทันทีแล้วลดระดับเขาไปสู่โลกมนุษย์ดีหรือไม่ เมื่อได้ยินเช่นนี้เปี้ยนจวงที่นอนอยู่บนพื้นก็ตัวสั่นเทาเขาลืมตาแล้วจ้องไปที่ร่างจำแลงขององค์เง็กเซียนทันที เจ้าเจ้าโหดร้ายถึงเพียงนี้ได้อย่างไรกัน ดวงตาของแม่ทัพสวรรค์เหล่านั้นพลันสาดแสงจ้าพวกเขาแต่ละคนล้วนเดินไปข้างหน้าด้วยรอยยิ้มแล้วถามเปี้ยนจวงว่าเขาต้องการเข้าร่วมกับศาลสวรรค์หรือไม่ เมื่อเห็นเช่นนี้ร่างจำแลงขององค์เง็กเซียนก็ส่ายศีรษะเบาๆแล้วลอยร่างเข้าไป ที่เขากล่าวไปเมื่อครู่นี้ก็เพียงเพื่อทำให้คนภายนอกตกใจกลัว เปี้ยนจวงหลงไหลเทพธิดาและตัดสินใจมาที่ศาลสวรรค์เขาอยู่ที่ประตูบูรพาและไม่ยอมจากไปไม่จำเป็นต้องลงโทษเขาพวกเขาก็สามารถทำให้ร่างกายของเขาเจ็บปวดได้ แม้ศาลสวรรค์จะขาดทหารและแม่ทัพใหญ่แต่ก็ไม่ต้องการคนเช่นเขาเมื่อมองแวบแรกก็รู้ว่าเขาเป็นเด็กเอาแต่ใจนิสัยเสียของขั้วอำนาจบางแห่งของโลกบรรพกาล กล่าวถึงเรื่องนี้อีกครั้ง เมื่อไม่กี่วันก่อนมีพวกแม่ทัพสองสามคนไม่ได้ตรวจสอบตัวตนและแผ่นป้ายของเขาแล้วปล่อยให้เขาเข้าไปข้างในได้ง่ายๆ ทันที ว้าวทุกคนจะถูกหักบุญไปสามร้อยปี ในห้องลับใต้ดินแห่งยอดเขาหยกน้อย สามปีไม่นานเกินไปแต่ก็ไม่สั้นเกินไปหลี่ฉางโซ่พึมพำแล้วควานหาถุงเก็บสมบัติที่ข้อมือของเขาอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะหยิบผ้ากองหนึ่งออกมา ก่อนหน้านี้ยอดเขาหยกน้อยเคยสุดแสนอัตคัดมาก่อนมีการใช้ทรัพยากรเพียงเล็กน้อยในการฝึกบำเพ็ญและไพ่ไม้ตายหลายครั้งที่พวกเขาใช้หนังสัตว์ถูกๆและม้วนไม้ไผ่เพื่อเขียนบันทึกลงไปหลี่ฉางโซ่ไม่ยอมให้หลิงเอ๋อประหยัดเลยเพราะเขาไม่อยากให้นางต้องทนลำบากทุกข์ยากกับเขาเขาต้องการมอบทรัพยากรทั้งหมดให้นาง เวลานี้ยอดเขาหยกน้อยแทบจะอยู่ในระดับกองกำลังที่มั่งคั่งแห่งโลกบรรพกาลและสามารถใช้ยันผ้ายันหยกได้ หลังจากย้ายกองผ้าออกแล้วหลี่ฉางโซ่ก็ย้ายอีกกองหนึ่งออกไปและทำซ้ำหลายๆครั้งจากนั้นก็ปูผ้าเหล่านี้ลงบนพื้นตามลำดับของมัน ทันใดนั้นแผนที่ความคิดสองที่หนาแน่นก็ปรากฏขึ้นต่อหน้าของหลี่ฉางโซ่ นั่นเป็นส่วนหนึ่งของแผนเล็กๆนั้น หลี่ฉางโซ่ได้วางกลยุทธ์ไว้เป็นเวลานานว่าจะใช้พระราชโองการจากศาลสวรรค์และแต่งตั้งเทพแห่งท้องทะเลเข้าสู่ศาลสวรรค์เพื่อทำสิ่งต่างๆและเวลานี้เขากำลังรอคอยพระราชโองการขององค์เง็กเซียน นั่นเป็นขั้นตอนหนึ่งที่สำคัญเช่นกันในการนำเผ่ามังกรเข้าสู่ศาลสวรรค์เขาต้องเชิญเผ่ามังกรให้เข้าร่วมพิธีเขาอยากให้เผ่ามังกรเห็นประโยชน์ของศาลสวรรค์ต้องให้ได้เห็นพลังบุญด้วยตาเปล่าและนั่นย่อมจะส่งผลต่อเผ่ามังกร เขายังต้องใส่ใจด้วยว่าเรื่องนี้จะเปิดเผยหรือไม่ว่าเขาอยู่ที่ใดเพราะในท้ายที่สุดแล้วตำแหน่งเทพก็ไม่อาจมอบให้กับตุ๊กตากระดาษจำลองมนุษย์เต๋าสวรรค์ย่อมต้องลงมาบนร่างของเขาเอง นี่ยังเป็นครั้งแรกที่เขาได้เป็นเทพผู้ชอบธรรมซึ่งเขาไม่มีประสบการณ์มาก่อน นอกจากนี้หลี่ฉางโซ่ยังมีอะไรให้ต้องพิจารณาเพิ่มเติมอีกมาก ในระดับกลยุทธ์เขาต้องอวดประโคมตัวเองให้เด่นดังอลังการเผยพลังและความสามารถออกมาทว่าในระดับยุทธวิธีแล้วเขายังต้องมั่นคงและมั่นคงแสวงหาผลประโยชน์บนการเติบโตที่เสถียรมั่นคง เขาต้องฉวยโอกาสนี้สนับสนุนความยิ่งใหญ่ของศาลสวรรค์และเพิ่มการปรากฏตัวของศาลสวรรค์เพื่อเน้นถึงการดำรงอยู่ของศาลสวรรค์ในโลกบรรพกาลต่อไป และหากจัดการได้เรียบร้อยดีก็ยังใช้ประโยชน์จากสถานการณ์ในสถานที่ต่างๆเพื่อเสริมสร้างอิทธิพลของเทพแห่งท้องทะเลทักษิณให้ยืนหยัดได้อย่างแข็งแกร่งต่อไป ไม่จำเป็นต้องมีคนมากเกินไปในภายหลังปริมาณย่อมเพียงพอ ในรายชื่อของแขกผู้เข้าร่วมประชุมเบื้องต้นต้องมีแม่ทัพตงมู่เพื่อเป็นตัวแทนของศาลสวรรค์ ต้องมีทหารและแม่ทัพสวรรค์มากพอที่จะเพิ่มพลังของศาลสวรรค์เพื่อให้ผู้คนรู้สึกได้ว่าศาลสวรรค์ได้พัฒนาไปแล้วเงียบๆส่วนเผ่ามังกรก็ต้องมีอ่าวอีด้วยและยิ่งสามารถเชิญบรรดาปรมาจารย์เผ่ามังกรมาได้มากเท่าใดก็ยิ่งดีมากเท่านั้นแต่เขาต้องระวังสายลับที่สำนักบำเพ็ญประจิมได้วางเอาไว้ด้วย สำหรับสามสำนักบำเพ็ญเต๋าเขาสามารถเชิญผู้ฝึกบำเพ็ญของเกาะเต่าทองเช่นเทพธิดาจินกวงพวกเขามีสถานะสูงในสำนักบำเพ็ญเต๋าเจียและมีปฏิสัมพันธ์กับเขาอยู่บ้างพวกเขาจึงเป็นทางเลือกที่ดีทีเดียว ส่วนสำนักบำเพ็ญเต๋าฉานเพียงเชิญปรมาจารย์หวงหมาคนเดียวก็พอและยังฉวยโอกาสนี้ในการเสริมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างปรมาจารย์หวงหลงและเผ่ามังกรให้ดีขึ้น ไม่เหมาะที่จะให้ปรมาจารย์อย่างลุงเจ้าเทพธิดาอวินเซียวและปรมาจารย์เต๋าผู้ยิ่งใหญ่ปรากฏตัวในโอกาสเช่นนี้สถานะของเทพแห่งท้องทะเลทักษิณยังไม่คู่ควรจะขอให้ปรมาจารย์เช่นนี้มาชมพิธี มันดีกว่าอะไรทั้งนั้นแล้ว หลี่ฉางโซ่รีบนั่งขัดสมาธิบนพื้นอย่างรวดเร็วแล้วจ้องมองไปที่ผ้าที่อยู่ข้างหน้าเขาพลางงอนิ้วแล้วจุ่มลงไปในหมึกจากนั้นเขาก็เริ่มเขียนและวาดลงไปบนผ้า ข้าจะลองอีกครั้งจะไม่มีอะไรผิดพลาดในเรื่องนี้ หลี่ฉางโซ่ยุ่งอยู่ในห้องลับใต้ดินมาครึ่งปีแล้วและเมื่อแน่ใจว่าไม่มีข้อบกพร่องที่สำคัญในแผนของเขาแล้วเขาจึงเริ่มดำเนินการรอบด้านอย่างเต็มที่ อย่างแรกคือการยืนยันกำหนดเวลาออกพระราชโองการจากศาลสวรรค์หลี่ฉางโซ่ลงมือติดต่อแม่ทัพตงมู่ครั้งหนึ่งแล้วจดบันทึกในเรื่องนี้และคำตอบที่เขาได้รับก็คือองค์เง็กเซียนปล่อยให้เขาทำโดยไม่มีข้อจำกัด ในขณะนี้พระราชโองการยังมีเวลาเหลืออีกราวสองปีห้าเดือนจึงจะเสร็จสมบูรณ์เพื่อความปลอดภัยหลี่ฉางโซ่จึงได้เลื่อนเวลาออกไปอีกครึ่งปีเป็นวันกำหนดที่ศาลสวรรค์จะออกพระราชโองการแห่งศาลสวรรค์ เหตุใดจึงเลื่อนเวลาออกไป จะเกิดอะไรขึ้นหากการส่งข้อมูลถึงเก้าสิบเก้าในร้อยส่วนแล้วจู่ๆก็เกิดติดขัดขึ้นมากระทันหัน เขาเคยเจอเรื่องแบบนี้มาหลายครั้งในชีวิตชาติก่อน หลังจากนั้นหลี่ฉางโซ่ก็บอกเรื่องนี้กับอาวอีอย่างละเอียด หากเทพแห่งท้องทะเลทักษิณมีตำแหน่งเทพผู้ชอบธรรมอาวอีในฐานะรองเจ้าสำนักและเป็นผู้พิทักษ์ใหญ่ย่อมจะได้รับตำแหน่งเทพผู้ช่วยโดยปริยายแม้จะเป็นเพียงระดับที่หกเท่านั้นแต่เขาก็ทำได้แล้วยังได้รับบุญบริสุทธิ์และการคุ้มครองจากเต๋าสวรรค์ และนั่นน่าจะทำให้เผ่ามังกรตื่นเต้นทีเดียว และหลี่ฉางโซ่ก็บอกเอาอีซ้ำแล้วว่าเรื่องนี้ต้องระวังให้มากขึ้นและห้ามเปิดเผยล่วงหน้า เพื่อไม่ให้สำนักบำเพ็ญประจิมมีโอกาสที่จะวางแผนสร้างปัญหาได้ นั่นคือการทดสอบความสามารถในการโป้ปดอย่างแนบเนียนของเอาอี เผ่ามังกรอยู่ที่นี่เพื่อทำให้สถานการณ์โดยรวมมีเสถียรภาพหลี่ฉางโซ่ใช้ตุ๊กตากระดาษจำลองมนุษย์นักพรตเต๋าส่วนตัวเพื่อไปที่ถ้ำหมากู่แห่งภูเขาเออเซียนซึ่งเป็นถ้ำของหวงหลงเจินเหรินเพื่อเชิญหวงหลงเจินเหรินให้มาชมพิธีในวันนั้น และหวงหลงเจินเหรินก็รับปากทันที ส่วนเทพธิดาจินกวงนั้นเขาขอให้อาวอีช่วยเชิญนางมาได้โดยที่เขาไม่จำเป็นต้องไปที่นั่นด้วยตนเอง น่าเสียดายที่มีคนของสำนักบำเพ็ญเต๋าหยินไม่กี่คนแม้จอมปราชญ์เทพไทชิงจะมีสิทธิ์ในนามไม่มากนัก แต่หลี่ฉางโซ่ก็หาคนเหมาะสมที่จะเชิญมาไม่ได้ ข้าย่อมไม่อาจเชิญท่านผู้ก่อตั้งสำนักตู้เออเจิ้นเหรินมาได้ใช่หรือไม่ เทพแห่งท้องทะเลทักษิณไม่รู้จักผู้ยิ่งใหญ่ท่านนี้เช่นกันจึงไม่มีเหตุผลจะเชิญเขามาได้ มีหวงหลงเจินเหรินคอยสนับสนุนเหตุการณ์นี้ก็เกือบเพียงพอแล้วหลี่ฉางโซ่ถอนหายใจเบาๆและเริ่มเตรียมการอย่างหนัก ทว่าสิ่งที่หลี่ฉางโซ่ไม่รู้ก็คือ บัดนี้ลมในวังดุสิตพัดมาอีกครั้งแล้ว หนึ่งอีกพระนามที่ใช้เรียกขานเทพมารดาซีหวังหมู่ สองคือแผนผังแสดงการเชื่อมโยงความคิดที่หลากหลายโดยแตกกิ่งก้านสาขาออกไปเรื่อยๆจากหัวข้อหลักและเขียนคำสำคัญเอาไว้บนเส้นแต่ละเส้นเพื่อให้เห็นความเชื่อมโยงของแนวคิด